ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ในเมื่อวันนี้ตลาดปิดลบลงไป 5 จุดแล้วนะคะ พรุ่งนี้มีมุมมองต่อตลาดยังไงคะ
ครับจริงๆภาพตลาดโดยรวมก็ยังเป็นเทรนด์คล้ายๆเดิมนะครับ sideway นะครับในกรอบนะครับจนถึงน้ำหนักโดยรวมก็ยังคงเป็นลักษณะการ
อืม
sideway up นะครับที่เราให้ภาพไว้
ค่ะ
นะครับแนวต้านก็1508นะครับกับ
อืม
1515นะครับ
ค่ะ
แนวรับก็1490นะครับ1487นะครับยังเป็นการแกว่งตัวในกรอบนี้อยู่นะครับ
อืม ค่ะ และสำหรับกลยุทธ์การลงทุนล่ะคะ
ก็ยังเดือนนี้เหมือนเดิมนะครับเรายังคงเน้นเป็นรายตัวแล้วก็
เน้นรายตัว
เลือกหุ้นที่เป็น top pick ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ
อืม
ตัวแรกก็ ตัวปตท.สผ.นะครับที่ยังคงแนะนำอยู่นะครับก็ยังคงมองทิศทางราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ให้แนวต้านที่ 84 นะครับกับบริเวณ 86.25 นะครับ
ค่ะ
แนวรับก็อยู่ที่บริเวณ 81.5 นะครับแล้วก็บริเวณ 81 บาทนะครับ
อืม ค่ะ
ถัดมาตัวที่ outperform มาต่อเนื่องนะครับก็เป็น STGI นะครับ
อ่า
ที่เราแนะนำแล้วก็ break แนวต้านนะครับบริเวณ 9.6 ได้แล้วนะครับตอนนี้ยืนที่ 9.7 ก็มีโอกาสที่ไปต่อนะครับที่แนวต้านบริเวณ 10 บาทนะครับกับบริเวณ 10 บาท 25 นะครับซึ่งเป็นแนวต้านค่าเฉลี่ย
ค่ะ
200 วันนะครับ
อืม
ก็เป็นหุ้นที่ยังคงแนะนำลักษณะตัว bottom out นะครับของตัวอุตสาหกรรมอยู่นะครับแล้วก็การลงทุนเนี่ยนะครับอยากให้มองทิศทางของ ธุรกิจที่จะฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องในปี 2017 นะครับมากกว่าภาพของตัว earning ในช่วงไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ที่เรา มองว่าราคาหุ้นมันตอบรับเชิงลบไปแล้วค่อนข้างเยอะนะครับผม
อืม ค่ะพี่ แล้วสำหรับผู้อือฮึเชิญค่ะ
ตัว หนึ่งที่วันนี้เป็นพักนะครับก็คือตัว PTC นะครับ
อือฮึ
วันนี้คือย่อลงมานะครับที่ 70 สตางค์นะครับ
ค่ะ
ถามว่าโอกาสย่อมีอีกไหมนะครับมันเป็นขาพักนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นการย่อลงมาได้อีกนะครับ ที่บริเวณแนวรับ 0.68 แต่ลงมาบริเวณนี้นะครับเป็นจุดในการตั้งรับรอบใหม่สำหรับคนที่ไม่มีนะครับมาซื้อก็การลงทุนได้นะครับ PTC เป็นหุ้นเด่นที่เราคิดว่า เดือนนี้มันจะมีการเดินหน้าเรื่อง ขยะชุมชนนะครับซึ่งก็จะเป็น
อืม
catalyst เชิงบวกต่อตัว PTC อยู่นะครับผม
อือฮึค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัว BJC นะครับเริ่มพักตัวนะครับที่แนวรับ
BJC
51.25 นะครับก็
ค่ะ
น่าสนใจนะครับสำหรับการที่เป็นภาพของการแกว่งตัวด้านข้างแล้วก็ sideway up ขึ้นไปรอบใหม่นะครับก็ยังควรดูแนวต้านที่บริเวณ
อืม
53.75 นะครับกับบริเวณ 55 บาทเหมือนเดิมสำหรับตัว BJC
ค ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัว
BWG อ๋อ
CK
CK ก่อน
ครับ
CK ค่ะ
CK นะครับก็ยังเป็นเทรนด์ของการ sideway ถึง sideway up นะครับก็ดูแนวต้านที่
อืม
31.25 นะครับแล้วก็ 32 บาทก่อนนะครับแนวรับอยู่ที่ 30.5 กับ 30 บาทครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็หุ้นตัวท้ายที่เป็น
อือฮึ
top pick ประจำเดือนตัวหนึ่งก็คือตัว นำยงนะครับยังเป็นการออกด้านข้างอยู่นะครับ
นำยงค่ะ
ก็ แนวรับบริเวณ 13.80 บาทนะครับแล้วก็ต้านบนเนี่ยนะครับดูการซิกแซกขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
14.20 บาทนะครับแล้วก็ 14.60 บาทก่อนนะครับนี่ก็เป็นหุ้นที่
ค่ะ
เป็น top pick ประจำเดือนนี้นะครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะตัวซีรีส์
ครับผม
Z ล่ะคะ
ซีรีส์จริงๆเมื่อเราแนะนำ trading long ไปนะครับแล้วก็หลุดแนวรับบริเวณ
ใช่
930 นะครับก็
ค่ะ
แล้วคุณก็ขาดทุนนะครับก็โดยรวมก็จะมีผลขาดทุนประมาณสัก
อืม
4-5 จุดนะครับโดยรวมนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเทรนด์ตัวฟิวเจอร์ซีรีส์ Z เนี่ยนะครับส่งสัญญาณของการ ปรับฐานลงมานะครับ จะมีแนวรับนะครับบริเวณ 922 นะครับกับบริเวณ
ค่ะ
แนวรับถัดมานะครับบริเวณ 916 นะครับ ก็จะเป็น 2แนวรับ
906 ค่ะ
922 และ 916 นะครับเป็น2แนวรับนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ส่วนต้านบนเนี่ยก็คือจุดที่หลุดลงมานะครับบริเวณ 930 นะครับแล้วก็ต้านบริเวณ 939 นะครับ ตอนนี้ผมคิดว่ามันเป็นการสวิงผันผวนนะครับตามประเด็นต่างประเทศก็ตัวฟิวเจอร์อาจจะต้องหยุดดูสักพักหนึ่งก่อนนะครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะทองคำค่ะ
ส่วนตัวทองคำก็ ขึ้นไปนะครับจริงๆก็ได้ตามเป้านะครับ 1,300 นะครับแล้วก็ขึ้นไปที่บริเวณ
อืม
1,306 เหรียญนะครับก็คนที่ trading long ก็น่าจะได้กำไรกันพอสมควรจริงๆวันนี้เนี่ยมันหลุดนะครับบริเวณ 1295 ลงมาเนี่ยต้องล็อก
อืม
profit หน้า long ก่อนนะครับตอนนี้ก็คือล็อก profit หน้า long ก่อนนะครับจนกว่าจะเห็นการกลับมายืนเหนือ 1,300 อีกถึงจะเปิด position ใหม่ในการ trading long นะครับตอนนี้ใครมีอยู่ปิดทำกำไรหน้า
ค่ะ
long ไปก่อนครับ
ได้ค่ะพี่กรภัทรขอบคุณนะคะ
ครับ